สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน พ.ศ. 2567 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสนามชัยเขต บริหารงานโดย นางสาวทิพวรรณ ชาลีเครือ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต มีผลการปฏิบัติงานในเดือนกันยายน พ.ศ. 2567 ในแต่ละด้าน ดังนี้ 1. ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2567 นางสาวพรพิมล ฉัตรรำ บรรณารักษ์อัตราจ้าง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการใช้งานระบบฐานข้อมูล เพื่อบริหารจัดการห้องสมุด โดยมี นางสาวอุไรรัตน์ ชนะบำรุง รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธาน ณ ห้องประชุมประยูรสุข สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา 2. ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 24 กันยายน พ.ศ. 2567 นางสาวทิพวรรณ ชาลีเครือ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมงานมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn โดยได้รับเกียรติจาก นางสาวฉัตรประอร นิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธาน ณ บิ๊กซีเพลส สาขาฉะเชิงเทรา โดยมีโครงการฝึกอาชีพระยะสั้น สกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต เข้าร่วมดังนี้ การสานชะลอมจากไม้ไผ่ การทำสบู่จากเห็ดเยื่อไผ่ การทำราดหน้าหมูหมัก และการทำข้าวมันไก่ 3. ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2567 นางสาวทิพวรรณ ชาลีเครือ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการมหกรรมจักรวาลแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นำนักศึกษาเข้าร่วมในงานมหกรรมจักรวาลแห่งการเรียนรู้ เรียนดีมีความสุข โดยได้รับเกียรติจากนายกิตติ เป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมพิธีเปิด ณ โรงแรมซันทาราเวลเนสแอนด์รีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 21 กันยายน พ.ศ. 2567 สกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีนายโกศลวรพุทธ ผู้อำนวยการโรงเรียนสนามชัยเขต เป็นประธานสนามสอบ และนางสาวอุไรรัตน์ชนะบำรุง รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา ดร.สร้อยทิพย์สินสุวรรณ ศึกษานิเทศชำนาญการ นิเทศตรวจเยี่ยมสนามสอบ ณ โรงเรียนสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา